อ่ะทุกคนฟังนะ วันนี้มีเรื่องมาประกาศ คุณหมอเขาฝากมา ใครเข้าป่าเข้าไร่แล้วไม่ยอมนอนกลางมุ้ง ไม่ชอบทายากันยุง แล้วก็ไปโดนยุงกัดมาเนี่ยให้ระวังว่าจะป่วยเอา ใครปวดหัว ปวดตัวมีไข้หลังกลับมาจากป่า เดี๋ยววันๆก็หนาวจนสั่น เดี๋ยวก็ตัวร้อนไข้ขึ้น เป็นๆหายหายให้ระวังตัวไว้ อาจจะป่วยเป็นโรคไข้มาลาเรีย ให้รีบไปให้หมอเขาตรวจซะ จะไปมาลาเรียชุมชน มาลาเรียคลินิก หรือจะไปรพสต โรงพยาบาล ใครสะดวกตรงไหนก็ให้รีบไป คุณหมอเขาจะได้ตรวจให้ว่าได้ป่วยเป็นไข้มาลาเรียหรือเปล่า ถ้าใช่เขาก็จะได้ให้ยามากิน แล้วได้มาก็ต้องกินให้หมดด้วยนะ อย่าไปแบ่งให้ใครเขากิน ของใครของมัน อย่าลืมไปตามนัดทุกครั้ง ทำแบบนี้ครบหมดก็หายขาดแน่นอน ไข้มาลาเรีย รู้เร็ว รักษาเร็ว หยุดการแพร่เชื้อได้เร็ว